สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกๆคนนุ้ยเดวิสนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยจะมารีวิวของที่ไปซื้อมาจากห้างนะคะ ที่เป็นห้าง wholesale คล้ายๆแมคโครที่ประเทศไทยบ้านเรานะคะ แต่ว่าห้างนี้นะคะ มีชื่อว่า คอสโก้ นะคะ ที่ประเทศอเมริกาค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าของที่นุ้ยไปซื้อมาเนี่ยมีอะไรบ้าง วันนี้แวะไปดูบ้านมานะคะ แล้วก็แวะที่คอสโก้ซื้อของได้มาทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 ชิ้นนะคะ 5 ชิ้นด้วยกัน เดี๋ยวมาดูอย่างแรกเลยนะคะ ก็ได้เป็น Boba Milk Tea นะคะมอคค่านะคะ อันนี้เป็นคล้ายๆ เอ้ย ไม่ใช่มอคค่า โมจิ <laughs> เป็นขนมโมจินะคะ แต่ว่าข้างในเนี่ยมันเป็นไข่มุกนะคะ ก็คล้ายๆชานมไข่มุก แต่ว่ามันเป็นโมจิไส้ไข่มุกนั่นเองค่ะ อันนี้เห็นในรีวิวนะคะที่ในกลุ่ม Facebook นะคะ ที่เป็นคนที่เป็นสมาชิก คอสโก้ แล้วเขาไปซื้อของแล้วก็รีวิวนะคะ มีคนบอกว่าอันนี้อร่อย นี่นะคะ ถุงนี้นะคะ boba โมจินะคะ อยู่ที่ 4 ดอลลาร์ 95 4 ดอลลาร์ 97 เซนต์ ก็เกือบ 5 ดอลลาร์นะคะ นุ้ยไม่รู้ว่าเงินไทยตอนนี้เท่าไหร่ น่าจะ 32 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ ก็เอาคูณราคา ก็คิดเป็นราคาไทยเอานะคะ 4 ดอลลาร์ 97 เซนต์ค่ะ เดี๋ยวนุ้ยเปิดให้ดูดีกว่านะคะ ว่าข้างในเป็นอะไรแป๊บนึงนะ ตอนนี้นุ้ยนะคะกับสามีอยู่ที่อพาร์ตเมนต์นะคะ เราสองคนเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่นะคะ ก่อนที่จะย้ายเข้าไปอยู่ที่บ้านใหม่นะคะ เพราะว่าบ้านใหม่เนี่ยยังปรับปรุงซ่อมแซมยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวรอเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยก็จะย้ายเข้า แต่ว่าก่อนที่จะย้ายเข้าไปเนี่ยนะคะ เราก็ต้องขนของที่ <laughs> เราเอาไปเก็บไว้ที่ห้องเช่าที่เราเก็บของไว้เนี่ย เราก็ต้องย้ายเข้าบ้านใหม่ ตอนนี้เราก็มานอนที่อพาร์ตเมนต์ก่อน โชคดีมากนะคะที่สัญญาทางเจ้าของอพาร์ตเมนต์นะคะ ให้ทำได้ในระยะสั้น 4 เดือนนะคะ มีคนถามมาเหมือนกันว่าย้ายเข้าบ้านหรือยังนะคะ ยังไม่ได้ย้าย <laughs> น่าจะประมาณสิ้นเดือนนี้ หรือว่าต้นเดือนหน้าประมาณนี้นะคะ สัญญาในอพาร์ตเมนต์เนี่ยประมาณ 4 เดือนนะคะ โชคดีมากๆเลยเป็นสัญญาที่เขาให้ทำแบบเหมือนพิเศษนะคะ เพราะว่ามันเป็นระยะสั้นนะ ตกเดือนละประมาณ 1,600 นะคะ 1,600 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ โชคดีมากทุกคน เพราะว่าทั่วๆไปเนี่ยอย่างต่ำนะคะ ก็ 6 เดือน เช่าอพาร์ตเมนต์นะ ต้อง 6 เดือนขึ้นไปนะคะ ตกเดือนละ 1,600 แต่ถ้าแบบอยู่นานๆนะคะ ประมาณสักปีหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ที่ 1,200 ต่อเดือนนะคะ อันนี้ต้องดูสัญญาเช่าของแต่ละที่ด้วยนะ อันนี้มาดูโมจิของวิกันดีกว่า เปิดเข้ามามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ห่อใครห่อมันแบบนี้เลย นี่นะคะ หน้าตาแบบนี้ ให้ดู ข้างในนะ เปิดมา เก็บมานะคะ ไส้โมจิ เป็นแบบนี้นะคะ แกะออกมาสิ อ๋อ มันก็เป็นแบบนี้ทุกคน กิน อร่อย อร่อย แนะนำค่ะ ใครซื้อ ซื้อเลยนะคะ เวลากัดเข้าไปเนี้ยมันจะเหนียวนุ่มนะคะ แล้วมันเหมือนแบบ ไส้ข้างในอ่ะ ที่เป็นแบบสีดำๆเนี่ย เม็ดไข่มุกเนี่ย กัดเข้าไปแล้วมันจะหวานๆ เหมือนเรา ดูด กินชานมไข่มุกอ่ะ อร่อย แนะนำนะคะ เนี่ย มีทั้งหมดกี่ห่อ หาไม่เจอทุกคน มีทั้งหมดกี่ห่อไม่รู้แต่ว่าอร่อยนะคะ เขาบอกว่าให้กินก่อน โอ้ย ปีหน้านู้นทุกคนนี่ นี่ อร่อยมาก เหมาะกับขนมของว่างนะคะ ใครสนใจที่คอสโก้ไปซื้อได้เลยนะ ไม่รู้ว่าที่ไทยมีแบบนี้หรือเปล่านะคะ ต่อมา มะม่วงนี้นะคะ กำลังมาเลย อยากกินข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ที่น้องมีลินนะคะ ไปร้องเพลงในเวทีโคเชล่านะคะ น้องกินข้าวเหนียวมะม่วงนุ้ยเห็นแล้วนุ้ยก็อยากกินตาม ข้าวเหนียวมะม่วงนี้นะคะ ในราคา แตงตะแดงตะแดงแตงแตง$6.99ก็เกือบ7 ดอลลาร์นะคะ7 7ประมาณ200กว่าบาทไทย6ลูกนะคะ นี่นะคะ6ลูก ออร์แกนิกนะคะ organic mango เดี๋ยวต้องทำข้าวเหนียวมูนนะคะ เราจะได้ไม่ตกเทรนด์เผื่อว่าเอาไปให้เพื่อนฝรั่งกินนะ ถัดมา ให้ดูน้ำมะพร้าวดีกว่า น้ำมะพร้าวนะคะ ก่อนไปน้ำมะพร้าวเอาอันนี้ น้ำมะพร้าวได้เป็นอันสุดท้าย นี่ค่ะ หมูสามชั้น นี่ มีกี่เส้น 1 2 3 4 มี4เส้นนะคะ หมูสามชั้น4เส้นนะคะ ใน น้ำหนัก อยู่ที่2ดอลลาร์2 พาว 2 พาวนิดๆเกือบ3พาวนะทุกคนอยู่ที่ราคา13ดอลลาร์ค่ะราคาดีราคาถูกมากแล้วเนื้อ กับมันเนี่ยนะคะจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันเยอะกว่าเนื้อ <laughs> เดี๋ยวจะเอาไปทำหมูทอดนะคะ แล้วก็อาจจะทำผัดกิมจินะคะเดี๋ยวทำกิมจิเพิ่มตอนนี้กิมจิที่ทำไว้เนี่ยหมดเกือบหมดแล้วค่ะนี่ เดี๋ยวก็ทอดหมูนะคะที่สำคัญเนี่ยทอดหมูเลย13ดอลลาร์ก็ประมาณสักเกือบ400บาทไทยนะเนี่ย ถือว่าคุ้มนะคะเดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นก่อน เพราะว่า ลืมบอกไปนะคะว่าอพาร์ตเมนต์เนี่ยที่นุ้ยมาอยู่นะมันเป็นคล้ายๆห้องสตูดิโอนะคะแล้วสตูดิโอก็มี1ห้องนอนนะคะ1ห้องนอน มีเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ก็คือตู้เย็น เตาทำกับข้าวนะคะเตาข้างหลังจะให้ดูเนี่ยนั่น เห็นไหมเตานะคะเตาอย่างโน้น เตาทำกับข้าว เตามันเป็นไฟฟ้านะคะเอาไว้ทำกับข้าวนะคะแล้วก็มีไมโครเวฟ มีเครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้า มีอะไรอีก มีเดินเข้าไปก็จะเป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำแล้วก็walk-in closet นะคะก็คือตู้เสื้อผ้าที่แบบเดินเข้าไปได้เนาะ ประมาณนี้นะคะก็มีให้ ทีวีก็ของเรา <laughs> ทีวีของเราเองนะคะเท่านี้ค่ะก็คือต้องมีเตียงด้วยนะคะคือเราเนี่ยต้องมีเตียงของเรานะคะเขาไม่มีเตียงให้นะก็ต้องหาเตียงเอาเองนะคะ ประมาณนี้นะคะ ที่อยู่อพาร์ตเมนต์ 1,600 ดอลลาร์นะแต่ถ้าอยู่1ปีก็จะถูกลงตามนี้ เช่าเดือนเป็นเดือนก็มีนะคะแต่ว่าอาจจะแพงกว่าที่เป็นสัญญา ระยะ4เดือน6เดือน1ปีนะคะเพราะว่าถ้ายิ่งอยู่เยอะก็ยิ่งถูกลง พูดซะเยอะเลย <laughs> คอเริ่มแห้งทุกคนดีปิดท้ายด้วยน้ำมะพร้าวค่ะ แถมกระแดมนี่นะคะน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวนี้นะคะขอประชาสัมพันธ์ขอโฆษณานิดนึงนะคะไม่ได้ค่าโฆษณาแต่อยากให้คนที่อยู่ที่อเมริกานะคะได้ลองชิมดูนะคะพี่น้องที่อยู่ที่นี่นะคะยี่ห้อนี้นะคะ Kirkland ค่ะ Organic Coconut นะคะ Water มีทั้งหมด6ขวด 6ขวดนะคะนุ้ยซื้อมาทั้งหมด2ลัง 2ลังนะคะ2ลังนี้ ขอโทษทีนะคะถ้าหากว่าโทรศัพท์มัน หมุนไปหมุนมานะคะเพราะว่า นุ้ยไม่มีขาตั้ง เดี๋ยวต้องซื้อขาตั้งโทรศัพท์ อันนี้นะคะอยู่ที่ ราคา กล่องละ 12 ดอลลาร์ 29 เซนต์นะคะ 12 ดอลลาร์ 29 เซนต์ก็เกือบ 13 ดอลลาร์นะคะ ก็ประมาณ 400 บาทกว่าบาทเนาะ 400 ถ้าผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเงินไงนุ้ยขอโทษด้วยนะคะ ก็ลองคำนวณเงินดูเนาะ นุ้ยไม่รู้ว่าที่นี่ ที่อเมริกาเนี่ยนะคะ ก็คือขายในคอสโก้แต่ว่าที่เนี่ยที่ห้างทั่วไปมีขายด้วยนะคะ แต่ว่าอาจจะแพงกว่าในคอสโก้เพราะว่าอันนี้เนี่ยถ้าดูแล้วมันมี 6 ขวดใช่ไหมคะ 6 ขวด 2 4 6 ก็ตกประมาณ 2 ดอลลาร์นิดๆนะ 2 ดอลลาร์นิดๆก็ประมาณ 60 กว่าบาท แต่ถ้าข้างนอก ที่เขาขายที่นุ้ยเช็คราคานะคะ ถ้าหากว่าเป็นห้างเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปที่ไม่ได้เป็นแบบ wholesale ขายเป็นแพ็คใหญ่ๆนะ อาจจะแพงน่าจะอยู่ที่ขวดละประมาณ 3-4 ดอลลาร์ประมาณนี้นะคะ 4 ดอลลาร์ แล้วถ้าเป็นขวดใหญ่ นุ้ยว่าแพงกว่านี้นะ แพงกว่านี้เพราะว่าขวดนี้มันค่อนข้างใหญ่เดี๋ยวนุ้ยแกะให้ดู ไม่รู้ที่ไทยเนี่ยมีขายไหมนะคะ ยี่ห้อนี้นะ ยี่ห้อนี้ไม่รู้มีขายหรือเปล่า เดี๋ยวนุ้ยเปิดให้ดูว่าเป็นแบบไหน แล้วนุ้ยแอบเห็นที่พี่น้องๆคนไทยนะคะ ที่เขาไปซื้อของที่คอสโก้อะเขาเปิดกล่องออกมาอย่างเงี้ยทุกคน เนี่ยปกติมันจะมี6ขวดใช่ไหม เนี่ยเดี๋ยวนุ้ยเปิดให้ดู ได้6ขวด 6ขวด แต่คนนั้นที่เขารีวิวเขาเปิดมาเขาได้แค่5ขวดทุกคน แต่ว่า ถ้ามันเกิดขึ้นกับเรานะคะ ก็ นุ้ยก็ไม่รู้ว่าถ้าไปแจ้งที่เคาน์เตอร์ที่คอสโก้ที่เราไปซื้อเนี่ยเขาจะให้เปลี่ยนหรือว่าให้เพิ่มหรือเปล่าอันนี้นุ้ยไม่รู้นะเพราะนุ้ยไม่รู้ว่าทางคนที่เขาโพสต์เนี่ยเขาแก้ไขปัญหาไง แต่ว่าเขาเปิดมาแล้วเขาเจอ5ขวด แต่ว่านุ้ยเจอ6ขวดสบายใจอยู่สบายใจได้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวนี้ให้ดูน้ำ น้ำมันเป็นสีอะไร รสชาติยังไงเดี๋ยวนี้จะชิมให้ดู นี่นะคะ ขอเปลี่ยนมุมเก้าอี้ แบบนี้นะคะ ปริมาณนะคะก็คือ 414 มิลลิกรัม หรือว่า 14 ออนซ์ประมาณนี้ถ้านุ้ยพูดผิดยังไงนุ้ยขออภัยด้วยนะคะ ก็ขวดก็ใหญ่อยู่นะทุกคน นี่เขย่า เขย่า ถึงขั้นตอนรีวิวนะคะ เปิดให้ดู นี่รสชาติเหมือนน้ำมะพร้าวที่ไทยเลย ใครอยู่นี่ต้องลองนะคะ จะเห็นได้ว่าสีจะออกสีชมพูอ่อนๆนะคะ นุ้ยไม่แน่ใจว่า น้ำมะพร้าวจริงๆเนี่ยมันสีนี้หรือเปล่า แต่ว่าคิดว่า อันนี้เนี่ย งง นุ้ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาสีอะไรนะ แต่ว่าเนี่ยมันเป็นสีนี้สีชมพูอ่อน เดี๋ยวชิมให้ดู ชุ่มคออร่อย แนะนำเลยค่ะ ใครอยู่ที่นี่นะคะ ไปหาซื้อมายี่ห้อนี้นะ นุ้ยเคยลองกินยี่ห้ออื่นไม่อร่อย กินครั้งแรกเพราะว่าพี่คนไทยที่อยู่ที่ออสตินนะคะ ให้ลองกิน หลังจากนั้นนุ้ยก็ติดใจฝากพี่เขาซื้อเพราะว่านุ้ยไม่ได้เป็นสมาชิกที่คอสโก้นะ ตอนนู้นนะ แต่พอย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังใหม่เนี่ยค่ะ สามีนุ้ยก็สมัครคอสโก้ แล้วนุ้ยก็พ่วงเป็นแบบ member สมาชิกในบ้านนะ member family เนาะเขาก็ add ชื่อนุ้ยได้บัตรคอสโก้นะคะ ก็เข้าไปช้อปปิ้งได้เลยถ้าเป็นแบบ สามีภรรยานะคะ ลูกอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่นะคะ อร่อยทุกคน confirm ชนแก้ว นั่นแหละค่ะ ที่นุ้ยมารีวิว คือของที่คอสโก้ที่นุ้ยไปซื้อมาวันนี้ ถ้านุ้ยได้ไปอีกเดี๋ยวนุ้ยก็จะ มารีวิวให้ดูอีกเนาะ เดี๋ยวขอแกะอีกกล่องนึงก่อนว่ามีครบหรือเปล่าถ้ามีไม่ครบจะได้เอาไปคืน จะได้ขอเปลี่ยน เพราะว่าน้ำมะพร้าวที่นี่ถ้าเป็นซื้อเป็นลูกอ่ะนุ้ยไม่รู้ว่ารสชาติมันเป็นไง มีคนเคยแบบ ซื้อกินไหมคะแบบเป็นลูกอ่ะ ที่เขาขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะ ใครเคยกินลองคอมเมนต์บอกนุ้ยหน่อยว่ารสชาติมันอร่อยไหม แต่อยากจะบอกว่ารสชาติเนี่ย ครบ6 ขวด เยี่ยม อยากจะบอกว่าอันนี้อร่อย ไปหามานะคะ ไปหามาซื้อมา ลองชิมลองกินสำหรับคนที่อยู่ที่นี่นะคะ แบบนี้นะ ซื้อมา2 กล่องเลย โอเค นั่นแหละค่ะ ถ้าหากว่ามีอะไรมาแนะนำที่มันอร่อยอร่อยอีกเดี๋ยวนี้จะมาทำคลิปบอกนะคะ สำหรับเรื่องบ้านเนี่ยตอนนี้ก็คือ ยังไม่เสร็จยังปรับปรุงไม่เสร็จนะคะ ยังไม่ได้ย้ายเข้าไปอยู่นะ แล้วก็ <laughs> มีคนถามว่านุ้ยย้ายไปอยู่ที่เมืองแอตแลนตาเหรอ นุ้ยไม่ได้อยู่ <laughs> นุ้ยยังไม่ได้อยู่แอตแลนตานะคะ ทุกคนนุ้ยย้ายมาอยู่ที่ รัฐ ไม่บอกแต่นุ้ยไม่ได้อยู่ที่แอตแลนตานะคะ เป็นสาวทางใต้ทางอเมริกาเหมือนกันค่ะ ทางทิศใต้นะคะทิศใต้ แต่ว่าไม่ได้อยู่เมืองแอตแลนตานะจ๊ะ เดี๋ยวได้ไงบ้านเสร็จ เรียบร้อย นุ้ยโชว์บ้าน ถ้าได้ทำคลิปนะ ถ้าได้โชว์บ้านเดี๋ยวนุ้ยทำให้ดูว่าบ้านเสร็จแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปบอกว่าอยู่ที่ไหนนะคะ <laughs> สำหรับพี่ๆน้องๆที่ดูคลิปนุ้ยนะ เดี๋ยวนุ้ยก็จะมาบอกทีนึงนะคะสำหรับคนที่รู้แล้วก็ <laughs> เงียบไว้นะ เดี๋ยวนุ้ยไปก่อน เอาของไปเก็บนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะ ถ้าอยากดูคลิปยังไง หรือว่าอยากให้นุ้ยทำคลิปอะไรเพิ่ม หรือว่าอยากรู้เรื่องอะไรเนี่ยสำหรับตัวนุ้ยนะ หรือว่าอยากให้นุ้ยไปหาข้อมูลอะไรเพิ่มก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปละ สวัสดีค่ะ